ยังไง
คือปกติแพรไม่ได้พูดในช่องไง
อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคนในช่อง
สวัสดีค่ะ
ในช่องชื่อช่องอะไรนะ
TheTitanTwins
ในช่องพี่แพรนะคะ
อ๋อแนะนำตัวก่อน อันนี้คือพลอย เป็นน้องสาวฝาแฝดของแพรเอง ซึ่ง ก็นั่นแหละ แค่
ประเด็นประเด็นที่พลอยมาเนี่ยพลอยอยากจะมา
บังคับมาด้วย อ่ะร่วมกันร่วมกัน
ประเด็นที่พลอยมาเนี่ยก็คือพลอย
<coughs>
อยากจะมาบอกทุกคนในช่องพี่แพรนะคะว่าเอ่อตอนนี้เรากำลังจะเปิดช่องใหม่กัน
อืมใช
เออชื่อช่อง่ว่าณตอนนี้นะเอาณตอนนี้นะเพราะเรายังไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเปลี่ยนชื่อช่องไหมเราแค่ว่า
to อ่า คงไม่เปลี่ยนหรอกแพรชอบชื่อนี้
เออ เอออันนั้นแหละก็ชื่อช่องว่า To the Moon นะคะก็
To the Moon ใช่ค่ะ To the Moon
เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่างก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ จะขึ้นตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
เผื่อว่าเผื่อถ้าเผื่อว่าใครอยากจะแบบติดตามพี่แพรต่อไปนะคะก็หรือแบบ
อืม เหมือนอยากดู
อยากดูทั้งคู่เออ
ในมุมอื่นอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ช่องที่เป็นช่องด้วยกันนะคะ มันจะมีคอนเทนต์หลากหลายหน่อยในช่วงแรกเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี
อืมอืม
เอาจริงๆคือแค่อยากทำช่องเออ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำออกมาเป็นยังไงคอนเทนต์มันจะยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงก็เราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันแหละนะกับคนดูอะว่าสมมติเราทำอันนี้อันนี้เราอาจจะแบบทำหลายอย่าง
ใช่ ใช่ อืม
แล้วคนดูชอบแบบไหน
ใช
happy แบบไหนชอบดูแบบไหนก็
่ ใช่ ใช่
เราก็ happy ที่จะทำแบบนั้นด้วยมันก็จะได้มาลงตัวกันไง
อืม มันน่าจะสนุกอยู่ เพราะว่า เพราะว่ามันน่าจะสนุกแหละ <laughs> เออ
เออ ก็เป็นว่าอย่างนั้นแหละเนาะ
โอเค
เราบอกแค่นี้แล้วกันถ้ายังไงก็สนใจก็ไปกดติดตามกันได้ค่ะ
รบกวนด้วยนะ
please ห้าคนสิบคนก็ได้นะหรือไปทั้งหมดเลย่ก็ได้นะ
ใช ใช่ ถ้าไปทั้งหมดจะดีมาก
แต่ว่าพลอยไม่รู้ว่าช่องใหม่เราแพรจะยังร้องเพลงในช่องใหม่ไหมหรือแพรจะร้องเพลงในช่องนี้
มาก คือในช่องนี้คือแพรก็อยากเวลาแพรร้องเพลงแพรอยากจะเก็บเอาไว้ดูเองจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบว่า
เออ ต้องมีใครมาดู
ทำเพื่อเป็นเออไม่ได้คิดว่าจะทำช่องช่องปัจจุบันของตัวเองอ่ะเป็น เป็นช่องที่แบบมีคนอื่นมาดูไม่ได้คิดอย่างนั้น
อืม
แต่ในช่อง To the Moon อ่ะ
เอาไม่แน่นะบางทีช่องหนุ่มมูลอาจจะแบบทำไมทำมาอาจจะมี อาจจะมีช่วงที่แบบร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีก็ได้
ไม่แพรไม่เอาใครมาร้อง
ไม่ เธอไม่เอาใครมาร้อง
พลอยรู้ว่าพลอยร้องไม่ดีแต่ให้พลอยร้องบ้างก็ได้
ไปฝึกก่อนนะ
ทุกคน
ไปฝึกก่อนนะพลอยแพรสงสารน่ะคือแพรก็ไม่ได้ร้องดีนะ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ดีเหรอ
พี่พลอย
เอาเป็นว่าไปตามนะ ไปตามนะจ๊ะ
โอเคไปตำกันนะจ๊ะ
ตามนะจ๊ะ
ในช่องนู้นก็อาจจะมีร้องเหมือนกันแต่ว่า อาจจะเป็นในรูปแบบอื่นอะไรเงี้ย
อ่ะสรุปว่ามี
อาจจะแบบมีการเล่นในรูปแบบอื่น ไม่ใช่แบบว่ามาอยู่ๆเปิดเล่นเลยอะไรเงี้ย
เออ
เนาะ
เท่านี้แหละถ้างั้นอ่ะ
จ้ะ thank you มากที่จะตามไปแพรดีใจมากที่ทุกคนทั้งแปดร้อยคนจะตามไป
มโน
<laughs>
ห้าถึงสิบคนก็พอแล้วเอ
โอเคห้าถึงสิบคนก็ดีใจแล้ว
อ
เดี๋ยวยังไง ไปช่องนู้นนะจ๊ะ
จ้ะ See ya
See ya bye.
บ๊ายบาย